ก่อนหน้านี้
มีเด็กคนนั้นอีก
และมีเด็ดกว่านั้นอีกไปเจออะไร
ทอดแก
คอแข็งเลยนะ
เอาน้ำแข็งทับไอ้นั่นบ่ ร่อนตาลอยู่ในหนีบ่เดี๋ยว
พ่อลุงก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้นะครับกระโดดขึ้นมาจากคลองอย่างรวดเร็ว
ไปเจอยัง แล้วไปเจอยัง
เสื้อผ้าต้องไปฟัง
ปะนางว่าซะพ่อลุงคอแข็งเลยว่าซั่นกำลังอยู่มุดน้ำมัน
ไปนั่งหรือเปล่าเนี่ย
ออกอากาศบ่ได้
ว่าแค่กัน
ออกอากาศมาได้ โอ้ยทั้งหลังทั้งเชื่อมเล่าให้
ครับ พ่อลุงว่าตอนแรกตอนแรกว่าอยากจะ ไม่หน่อยไปเอาไปมาล่าง กำลังสิเปลี่ยนที่แบบว่า เรียกการเลยล่างเลย
อันนี้เครื่อง กำลังสีครับ
มะม่วงอยู่หัน
ก็เอาบะม่วงในหันแล้วมากิน
ตอนตอนล่างใส่ยังล่าง
อะประมาณ
ตอนล่างใส่ยัง
สวัสดีค่ะ
บ่หน้าไก่ <laughs> อย่าออกไปอีก
กระมังล่างรถ
หน้าไก่โพดอย่าออกไปอีกเอาไหม นี่หยุดไก่แห้งอย่าออกไปอีกมันเห็นแต่คออย่าออกไปอีกเอ่ะ อย่ามา
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดไปกับหมอลำ
ฝากส่องประวัน
สิฝากช่องจังได๋สิถามว่าไปจังไดไปกับหมอลำม่วนบ่
น้ำยาล้างรถ น้ำยาล้างรถที่เขาเอาไป
ไปรถตู้ค่ะ
อียังน้ำยาล้างรถยังก็สูตรประกวด
โอ้อยู่ไปรถตู้
น้ำยาล้างรถก็สูตรประกวด
เจ้าสิไปรถหยังกะซั่นก็
ว่าไป
น้ำยา
เจ้าบ่ไปรถตู้
กระถามเป็นหยังว่าไปจังไดไปกับหมอลำ
เอาไป ใช่ไหม
ไปรถตู้
กินมะกรูดด้วย
เป็นจังได
ก็นั่งรถตู้ไปเนาะ
ฮู้อยู่ไปรถตู้เป็นจังไดม่วนบ่ประมาณนี้
สูตรใบมี
อ๋อกะม่วนอยู่แต่ว่าถ้าถ้าแม่นได้ลำแห่งสิม่วนกว่านี้
สูตรใบมี
อย่าออกไปอีกมันไกลแฮง
เดี๋ยวสิไปเอา
ผสมน้ำมันมะพร้าวผสม
สิบ่ให้กันย่างมาเฮ็ดเวียก
น้ำผึ้ง
พอดีน้ำยาล้างรถเอาไปล้างถ้วยเอาไปล้างจานหมดก็เลยได้เอาน้ำยาล้างจานมาล้างรถแทน
ไปล้างจานหมด หายครับ
หายกัน
หายกัน
หายกันเหรอเด้อพ่อลุงเอ๋ย
อิหยังคนมาถ่ายอิหยังนี่
น้ำยาล้างรถ
คนมาถ่ายเอาอิหยัง
เอาไปล้างถ้วยเมด
อ่าน้ำยาล้างรถเอาไปล้างถ้วยไปแล้ว
หายกัน
น้ำยาล้างถ้วยก็มาล้างรถเบิด
เอาน้ำยาล้างรถมาเอา ก็เลยเอาน้ำยาล้างถ้วยมาล้างรถแทน
ไก่
สรุปแล้วก็แลกกันไปแลกกันมา
เอาเป็นจังไดไปกับหมอลำม่วนบ่
ม่วนอยู่ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีอันแม่น้อยว่ามีมี
ผู้บ่าวคนแรก
มีผู้บ่าวสนใจ
แมน ผู้บ่าวคนแรกค่ะ
แม่น้อยว่ามีผู้บ่าวสนใจประวันค่ะ
เป็นยา
ทั้งเงาทั้ง
เป็นจริงบอกว่า
ประวันว่าไง
โอ้ยคนงามเนาะ
เออ แม่ฮักแม่ฮัก
ฮะ แม่ลีเดีย
แม่ฮักจะสำลักนะ
เออ
แม่ฮัก
เดี๋ยวน้ำ น้ำติดคอนะ
ไม่ไม่ออกความคิดเห็นใด
แล้วก็ไม่ปฏิเสธด้วย
ดูนางมั่นใจมากนางมั่นใจมาก
เอง นี่ผู้บ่าวมามักประวันบอก
นี่
มี
อุ้ย
นาน
เลยท่านวิลาว่ากันเลย
ตั้งหลายคนเนาะอุ๋งอิงเนาะ
อุ๋งอิงว่ามี
แต่ประวันเลือกอยู่เนาะ
อุ๋งอิงว่ามี <laughs> เสียแต่เจ้า
คนสวยอย่างนี้แม่มีได้ไงแล้ว
พู้นน่ะ ไปหน้าตายแท้ผัวปาดคอแท้ ประวัน
ยายได้ยินข่าวอันก็จะก็จะออกข่าวเด้อ
ผัวเราไปเกาหลีค่ะสิกลับแล้ว ผัวประวันไปเกาหลีกำลังสิกลับ
อ่ะ
<laughs> ไปเกาหลีนะ ประวันเขาไปเกา
แม่ฮักกินไหมล่ะ
ประวัน
เอาไหมหนู
ประวันอย่าเปลี่ยนเรื่อง ขอร้อง
โอ้ยอันนี้เราออนแกะให้ แม่ฮักกินไม่เป็นใช่ไหม
กินเป็น
แม่ฮักที่เขาละสองห้าบอก เขาละ
นี่วัดเจียดเลยนะ
เขาละสองมาจาก
วัดเจียด
เราชอบจากพ่อฮัก
อ๋อวัดเจด
ใช่
พ่อฮัก
อร่อย
ก็ไปกินสิ
พ่อทองคูณซื้อมาฝาก
จะรู้ไหมล่ะ
ใช่
เอามาให้แม่ฮักกินเนี่ยนาง
ใช่ พ่อฮัก เอ่อ พ่อทองพูน
พ่อทองคูณ
ก็นั่นแหละ
เอามือนี่เพิ่นก็เพิ่นเขามาอยู่
จาก เอ่อ บ่แน่เพิ่นสิเข้ามาเพิ่นว่าจั่งซี้นะ พ่อทองพูน พ่อฮัก อีหล่าจากสมุทรสาครค่ะ
นั่นแหละ
นำลอดช่องมาฝากเมื่อวานนี้นะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวทำให้แม่ฮักกินกันค่ะ เนาะ
รถซองแล้วกับฟ้านไหนลง
ไปทำให้แม่ฮักกินน้ำ
สารภาพรักกันแล้วล่าสุดเอ้
นี่แต่คนเผาเจ้าเจ้าเอ็นบอก
ย
เรามีลูกมีเมียเด้อ
มีข่อยผู้เดียวได้หาเจ้า
เยอะ
เพราะเจ้าเป็นผู้บ่าวคนแรก
ไอ้ยะ
ไอ้ตอนไหลรถทั่วใส่เกินมันบ่
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักบ่
ใส่ใส่รถทั่วใส่เกินไม่ไพ่
ไปหลายวัน
เสื้อใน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 นี่เราหมดแล้วใช่ไหม
เจ็ดประจันบานไปใส่ล่ะ ตอนนี้
ก็นั่ไปทุกมือ
มื้อแลงก็ไปอีกบ่
ก็เขาไม่มีเวียกเนาะ เขาเกษียณกันหมด
บ่ก็เจ้าออกบ้านเที่ยเดียวต้องให้คุ้มแต่มันกลับเขาบ้านเมียจะไปออกจากบ้านแล้วว่า
เขาเกษียณ เขาเกษียณกันหมดทุกคนแล้ว
แม่นกลับไปบ้านเมียไปออกจากบ้าน
ออกเหมือนเดิมแล้ววะ
เวลาช่วงเนี้ย
เพราะว่าเขาเกษียณ
คนสิเบิ่งหมอลำหลาย วันไหน
เลาม่วนบ่
พรุ่งนี้ใช่ไหม
เจ้าเห็น เจ้าเห็นตอนเลาไปในเวทีบ่
ใช่ บางคนก็ลาแล้ว
เลาม่วนบ่
แล้วก็นั่งเป็นแถวกันแล้วไปนั่งอยู่บ่ วันไหนนั่งได้ครึ่งหนึ่ง
เลาอยู่สอดแจ้งเลยบ่
อยู่สอดแจงดอก มาดูแค่นี้ก็พอใจแล้วเราอะ
เขาเรียกเจ็ดประจันบาน
ยางมาหาองค์หญิงอยู่ข้างหลัง
ถอยได้เลยไหมผมรองหมอนแล้ว ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ท่อ
ถอยรถ
นอกจากแตกอย่างเดียว
อุ้งอิงว่าปัญหาอะไร
<laughs> ถอยได้เลย
อุ้งอิงว่าปัญหาอะไร
ไม่เจ็บคอ
อุ๋งอิงงง
ไม่ผมรองหมอนแล้วถอยได้
บ่ขมบ่อีก พอกินตัวนึงคือขมปิดเลยมันนึง
ปลาหมึกเหรอ
ไม่อันเนี้ย
อะไร
ปากเจ้าขมเด้
บัวกิเลสกินตัวนึงขมปิดเลยปานเจี๊ยบก็หัว
หืมขวดมันเป็น กำกับไม่เห็นขม
ยังขมติดคออยู่นี่
ปากเจ้าขมจริง บ่สบาย
เรารอลุ้นเสื้อจะมาถึงกี่โมงนะคะ
อืม
เที่ยงคืนบ้าบ่
เพราะว่า
เอาป้านางรอได้อยู่แล้ว
เที่ยงคืนบ่าวโทนก็เอาไปให้เด้อ
ตีหนึ่งป้านางยังไม่นอน
ป้านางย่างเวิบเวิบเวิบอยู่
เอากับเขาออกจากกรุงเทพตอนเช้าเนาะ รถติดสิบ่เที่ยงคืนบ่
เที่ยงคืนแล้วถ้าบอกขึ้นไปยินมา
พ่อลุง มันเบิ่งในติ๊กต็อกพอตั้งล้านหาพุ่น
ของไผ
กินแต่เซเว่น
เอาหมูละ เฮ้ยติดสองเจ็ดถึงสองล้านกันเลย
ฝนตกบ้านอาบังค่ะฝนตกบ้านอาบัง
เนี่ย
แม่อยากอยากได้ถึงอยากได้มากกว่า
ไอ้
อยากได้มากกว่าสองล้านไหมเดี๋ยวแม่ทำให้
ไอ้เดียวก็ล้าน ล้าน
ไม่ไม่ต้องไปเสีย
ก็ได้ละ
รับรองเนี้ย
ต้องกีฬา
สามล้านอ่ะขั้นต่ำอ่ะ
ต้องกีฬามาเซ็นรถทุกเรียน
กินสมม่วงค่ะกินสมม่วง
อาชีพสองล้านนะเสีย
เกิน
คนลุก อาชีพสองล้านนะเลย ลุงหญิงเช็ดรถเองก่อนไปงาน
น้ำตาล น้ำตาลสด
ป้าวัน ไปจั่งใดกับหมอลำป้าวันว่าไปรถตู้
ถูกเนาะ
เอ้า
ไปจั่งใดกับหมอลำไปรถตู้
อยู่ดีๆป้านางถามบอกว่า
ผิดตรงไหน
ไปจังไหนกับหมอลำเจ เอาก็ไปรถตู้
ไปรถตู้มาไปจั่งใดมาจั่งใดกับหมอลำไปรถตู้มัน
เอาก็ถามอย่างนั้นจะให้เราตอบยังไง ก็เราไปรถตู้จริงๆ
เออ
ต้องบอกว่า
ม่วนบ่
ไปยุมวงไปไปหลังเวทีหมอลำเป็นจังได
ร้อนบ่เจ๊ร้อนบ่อยู่ในหั้น
ห่อน
มื้อฝนตกก็ร้อนบ่
มือฝนตกก็ลำบากแล้วเนาะ
บ่
เมื่อนั้นตีโอ้ยลมมา ดีได้เจ็บ
นั่ง
ก็ไอ
ก่อน
ผมเอาสอง ออกจากถังส่วมมาประมาณจักหน่อยหนึง ครับแล้วจากบ้านมาเม็ดหนึงเลยก็จะเป็นฐาน ครับเดี๋ยวผมจะมันในพอดีผมสร้างปูนมาผมก็ดี
ค่ะ
เริ่มเทเทพื้นไว้ก่อนเลย
เทมื้อนี้เลยบ่คะ
ครับ
ค่ะ
พอดีสร้างปูนมาลงไอ้ บ้านน้ำ
ค่ะ
ครับ
ขากล้องขาหนึ่งอยู่สุ่ม
เตรียม เตรียม
สุ่มสามเหมือนพ่อเอกเป็นบ่
เทพื้นวางแท็งน้ำ
ไปนะ ขากล้องอยู่สุ่มสามบ่ โอ้เด้ขากล้องขาหนึ่ง
ขาไผบุน่ะสั่นสั่น
อันนี้พ่อเอก
ลาเจ
รอเสือค่ะ รอเสือ
แต่ให้แต่ถ้าเป็นก้อนก้อนเดียวให้แต่
เอาบอกเอาเอาหมูไปแช่ เอาหมูไปแช่เย็นละ หมูน้อยดุดดิก ไปแช่เย็นละ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางนำนะคะเด้อ เอฟ ซี ฝากช่องป้านางค่ะ
ฮ้อนบ่บ่วัด
ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงเบิ่งแดดเบิ่งแดด
โอ้ยฮ้อน
เบิ่งแดดซะก่อน
แม่น
เอ่อ
ฮ้อนก็ตาย
ช่องลุงเดีย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงแล้วก็ป้าวันทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง
หาพัดลมเป่าบ่มีคือ
แล้วก็บ่าวโทนนะคะ
ฮ้อนจนได้ไปอยู่ในร่ม
ขอบคุณแม่น้อยน้องอุ๋งอิงนะคะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำนะคะเด้อ
มึงเหนืออยู่ในรถอ่ะ
พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
มึงเหนือดูหมองไอ้กี่
ฮะ
มึงเหนือปะ
เนื้อทอดบ่
เออ
บ่รู้
ไอ้กี่มาเลยไอ้
บ่
สวัสดีค่ะ
กี่มาเก็บของโบกรถอยู่ใน